สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ The Hunt Mega Token เหรียญแรกกันเลยนะครับ ซึ่งแบบแรกซึ่งเกมมันก็กำหนดเกมแรกก็คือ SpongeBob นะครับ ซึ่งเราก็จะทำการเข้า The Hunt Mega อะไรอะไอ The Hunt SpongeBob ปกติก่อนนะครับ แล้วเราก็ขุดสมบัติก่อน เพื่อที่จะหาแผนที่นะครับ และเกิดสมมติหาแผนที่เจอ แล้วก็จะไปภารกิจต่อไปได้ ซึ่งช่วงแรกๆผมก็หาไม่เจอหรอก แต่พอคุณไปคุณมา โอเค ผมเจอแผนที่สมบัติไปเรือผีละหลังจากนั้นให้เราออกไป เราไปให้คุยกับอะไรอะกัปตันผีนะครับ ซึ่งไอ้กัปตันผีจะพาเราไปเรือผี แล้วให้เราอะลงไปคุยกับอะไรอะขึ้นไปคุยกับกัปตันผีนะครับ แล้วให้พวกเราอะลงไปเพื่อที่จะไปภารกิจต่อไป ซึ่งเป็นเขาวงกตแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปนั้นอะเราต้องหากุญแจก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าห้องนี้ได้ แล้วพอเราเข้าห้องเสร็จอะเราก็เจอกับเขาวงกตซึ่งก็เป็นบุคคลบุคคลที่หนึ่งหายากอยู่นะครับ แต่ผมนั้นหาได้ผมจะเล่น speed ให้ดูแล้วกันนะครับ หลังจากหาห้องเสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้ผมเก็บแผนที่นะครับ และใช่ครับ มันจะมี cutscene ถึงให้ผมอีกด้วย เอาจริงนะ ตอนตาครั้งแรกเนี่ย ผมแพ้นะ แต่ครั้งที่สองเนี่ยแหละ ผมเรียนรู้ความผิดพลาด จนถึงขั้นชนะบอสมาได้ หลังจากที่เราชนะบอสใน Tower Defense แล้วเนี่ย มันให้เราไปที่สมบัตินะครับ แล้วมันจะให้เราอะกลับไปที่เดิมไปที่ไอ้โหมด The Hunt Mode นะครับ แล้วพอเราเข้าไปนะครับ มันจะมีถ้ำหนึ่งให้เราเข้า ไม่ใช่ครับ <sighs> กว่าผมจะผ่านไอ้ Tower Defense นี้มาได้โคตรยากเลย ใช่ครับ พอเข้าถ้ำที่มันมีแมงกะพรุนแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลาเดินสักพักครับกว่าจะไปถึง และหลังจากนั้นอ่ะ มันจะมีแท่นหนึ่งให้ผมยืนนะครับ ก็คือมันจะให้ผมอ่ะออกคำสั่ง อีดันก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับ ก็อย่างที่คลิปเห็นเลยนะครับ ผมกำลังเดินไปอยู่แต่ผมพูดล่วงหน้า และถ้าเกิดสมมติไม่มี emote อะไรนะครับ ก็กด e ดันเลยนะครับ ผมก็ได้ทันทีแล้วครับ กับ Mega The Hunt อันแรกครับ แล้วก็จะมีล็อกเกอร์ลงมา นี่จะเป็นเหรียญ Mega อันแรกที่ผมได้ เย้ เพราะว่าผมใช้มุมมองของคนที่หนึ่งไม่ได้เห็นท่าทางเลย เชอะ โอ้จริงนะผมเสียดายนะก็ว่าผมไม่ได้ถ่าย cutscene ตรงที่เปิดตัวของอันเนี้ย แต่ก็นะผมไปโซนของ Mega The Hunt ได้แล้ว ถ้าเกิดผมมีพูดติดขัดเลยเนี่ย ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ว่าผมอะเป็นร้อนในอยู่ ผมเลยอาจจะมีพูดอะไรที่มันไม่ชัดบ้างหรือกัดแผลด้วย พอเข้าไปอ่ะมันจะให้ผมเขียนอายุ ตอนนั้นผมอายุสิบห้าอยู่ยังไม่สิบหก แล้วมันจะให้ผมนั้นเข้าไปในสำรวจในชั้นแรก ใช่ครับชั้นแรกก็ว่ามันมีห้าชั้น และห้าชั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขด้วยเหรียญ Mega Token นะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่าไอเทมเนี่ยมันได้จากไหน แล้วผมก็ได้ทำการกดแล้วเจอนะครับ แล้วผมก็สงสัยว่าเส้นทางเนี่ยมันคืออะไร ผมก็เลยเดินไปดูนะครับ ก็ว่าผมนั้นมันขี้สงสัยไปหมดเลย พอขึ้นไปผมก็เจอบันไดและพื้นที่สวยงามโล่งๆแห่งหนึ่ง และในนั้นมันต้องการสามเหรียญเพื่อไขปริศนา และใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ บาย